การตั้งค่าการบันทึกนะครับ วิธีการนะครับ ให้คลิกขวานะครับคลิกเมาส์ขวาจากนั้นก็ เลือกเมนูการตั้งค่านะครับปุ่ม การเข้าเมนู จากนั้นก็ไปที่ เขียนว่าบันทึกนะครับเมนูที่ 2 ต่อจากเมนูระบบนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับในเมนูบันทึกนี้นะครับในส่วนของกล้องก็จะมีบอกว่าจะตั้งค่าพวกนี้จะตั้งการตั้งค่าเนี้ยจะตั้งค่าสำหรับกล้องที่1นะครับเพราะฉะนั้นให้ลูกค้าเลือกเป็นแบบทั้งหมดเลยนะครับเลือกทั้งหมดโอเคนะครับการตั้งค่าที่เราตั้งก็จะใช้กับกล้องทุกกล้องนะครับ บันทึกนะครับบันทึกก็ต้องเลือกเป็นใช้งานนะครับให้เลือกเป็นใช้งานครับ bitrate ก็แบบดีนะครับ ขนาดของภาพนะครับขนาดของภาพนี้ มีทั้งหมด3ขนาดนะครับก็จะมีขนาด CIF แล้วก็ SD1 แล้วก็ D1 นะครับ เลือกเป็นขนาด CIF นะครับ CIF นี้จะขนาดเล็กนะครับเล็กที่สุด สำหรับ3ขนาดแล้วก็มี HD1 ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็ D1 ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถามว่าไอ้ CIF นี้ เล็กมากไหมอะไรนี้ใช้งานได้หรือเปล่าจริงๆนะครับ CIF ก็ไม่เลวร้ายนะครับตั้งค่าเป็นค่ามาตรฐานได้เลยนะครับ ภาพที่ได้ก็ชัดนะครับก็ใหญ่ ใช้ได้ครับ ต่อมาเฟรมครับเฟรมนี้ตั้งเป็น25 เฟรมนะครับ25 เฟรมเลยครับไม่ต้อง นะครับเสียงนะครับเปิดใช้งานเสียงหรือเปล่าอะไรนี่นะครับก็ถ้าเปิดใช้ก็ ใช้งานนะครับ เวลาจัดเก็บข้อมูลนะครับการจัดเก็บข้อมูลของเขาก็จะ เลือกว่ากี่นาทีให้จัดเป็น1ไฟล์1ไฟล์1ไฟล์ครับอันนี้เลือกเป็นแค่60นาทีก็ได้ครับไฟล์ละ60นาที ครับโหมดการบันทึกครับโหมดการบันทึกนี้จะมีอยู่2อย่างก็คือบันทึกตลอดเวลาแล้วก็ตามโปรแกรมนะครับในที่นี้ให้เลือกเป็นตามโปรแกรมไปเลยนะครับแล้วก็มากดปุ่มตรงนี้เพื่อเข้าไปตั้งค่าโปรแกรมนะครับ กดปุ่ม จากนั้นก็เลือกกล้องนะครับเลือกกล้องนี้ผมเลือกให้เลือกทั้งหมดเลยนะครับเลือกทั้งหมดเลยสำหรับลูกค้าที่ไม่รู้ว่าจะต้องตั้งยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยว แนะนำให้นะครับ เลือกเป็น ตั้งทั้งหมดเลยเลือกกล้องทั้งหมดนะครับจากนั้นก็ มาเลือกรูปแบบการบันทึกนะครับจะบันทึกแบบไหนนะครับ อย่างแรกก็คือ MD บันทึกแบบ motion นะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือบันทึกประจำก็คือบันทึกตลอดเวลา ถ้าลูกค้าต้องการบันทึกแบบ motion ก็เลือกเป็นแบบ motion ในที่นี้บันทึกแบบประจำแล้วกันนะครับ พอเราเลือกบันทึกแบบประจำเรามาเลือกเครื่องหมายถูกแล้วเราก็มากดด้านบนนะครับ เรามากดด้านบน กดด้านบนเลยครับ กดปึ๊บปึ๊บ ตั้งแต่เวลา 00 ถึงเวลา 23:59 นะครับ 14 ช่องพอดี เลือกเลยครับ หรือเราต้องการให้บันทึกแค่บางช่วงก็ได้ครับ ให้เป็นแถบสีน้ำเงินแค่บางช่วงเท่านั้นก็ทำได้ นะครับ อันนี้ผมตั้งแค่วันจันทร์นะครับ วันอื่นๆยังไม่มีการ ตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ตั้งก็ คัดลอกนะครับ ก็จะมีเมนูคัดลอกวันจันทร์ไปยัง วันทั้งหมดก็กดปุ่มคัดลอกครับ ทุกวันก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ เขาก็ถามว่าเขาก็จะทำการบันทึกค่ากดปุ่มยืนยันบันทึกเรียบร้อยแล้วอะไรนี้นะครับ นั่นก็ออกจากเมนู ครับ กดปุ่มเครื่องหมายกากบาท หลังจากนั้นตรงนี้ก็มากดปุ่มบันทึกค่านะครับ เขาก็จะบันทึกค่าของเรา บันทึกเรียบร้อยแล้ว นะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็กดปุ่มกากบาทออกมาครับ เครื่องก็จะมีการบันทึกนะครับ เป็นสัญลักษณ์สีแดงๆขึ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นเสร็จสิ้นการตั้งค่าการบันทึกนะครับ